สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม TPP นะครับ วันนี้เราจะมาเปิด OCA กันนะครับ แต่เราไม่ได้มีแค่ OCA นะฮะเรามี OPB นะฮะกับ OBB นะครับโดยที่ผมจะเปิด OBB ก่อนนั่นเองครับไปเลย โอเคสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาแชทขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับ ลืมเอาแชทขึ้นซะงั้น ป้าบอ๋อสวัสดีคุณมิกกี้ครับ หายไปนานวันนี้กลับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราจะเปิดกันเลยนะครับไม่ลีลานะครับ <laughs> โอเคพร้อมพร้อม ไปครับ เอาน้ำหนักเกิน เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน หนักอะไรไหมโอ้โห85เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะน้ำหนักเกินหนักวิ่ง เป็นไนท์สเต็งน้อยก็อย่างงี้ฮะไม่ได้ขึ้นนก <laughs> เดี๋ยว เก็บของก่อนนะเก็บของก่อน นี่เก็บไป โอเค น่าจะเปิดได้แล้วแหละนะครับ มาเรามาเปิด OBB ก่อนเลยไปเดินเล่นแล้วก็เปิดไปด้วยโอ้โหทั้งมาก่อนเลย ไปครับ โอ้ได้ accessory ได้สนับมาโอ้เมลมา Ruby hat อ้าว hat อะไรวะ hat 2 clothing เปิดให้หมดเลยอุ้ยเฮม เอาละครับ แต่แพงสุดมันน่าจะเป็นโซตาฟใช่ไหม <laughs> ใน OBB ตอนนี้ซึ่งโซตาฟตอนนี้ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ โอเค นะครับตามนี้เดี๋ยวผมส่องแป๊บหนึ่ง แบบรวดเร็ว ต่อไปจะเป็นของใหญ่ชิ้นต่อไปก็คือ OPB นะฮะ ยังไงก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับโอ้โหลืมพูดชื่อสปอนเซอร์เลยนะครับขอบคุณพี่ ตรงซ่า007นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับทั้ง OBB OPB แล้วก็ OCA นะครับ ไม่ได้พูดนานนะวันนี้ ส่องเลย สวัสดีคุณมอตนอยครับสวัสดีคุณ CPS นะฮะสวัสดีคุณจันเจ้าด้วยนะครับสวัสดีคุณรัตพลครับ ดูก่อนว่าได้อะไรมั่ง โอ้โห ฟูเบียตัน โอเคดีที่ยังเป็นเสื้อผ้ารู อันนี้เป็น เฮ้ยหมวกนี้น่ารักดี แหมได้ของฟรีมาแล้ว <laughs> โอเค นะครับดีสุดเป็นหมวกนี้ <laughs> เดี๋ยวเก็บของก่อนโอเค โอ้โหที่เหลือนี่แบบ ไม่อยากจะเปิดดูเลยนะฮะ ต่อไปเป็น โอน Purple Box นะครับ เดี๋ยวขอไปนั่งที่เดิมก่อน สวัสดีคุณปุ๊ด้วยนะฮะ แนวหมวกวันนี้หมวกที่ฮิตที่สุดก็คงต้องเป็นหมวกโลอีนะฮะ ไปครับ ส่วน OPB เราจะค่อยๆเปิดฮะไปครับ โอ้โห เปิดมาชิ้นแรกเป็น ใบคาฟ้าใช่ไหมเนี่ย ไปครับชิ้นที่สอง โอ้โห หนังปูป้าฮะ ไปครับ โอ้โห Poison Spore มาเรื่อยๆ OBB เดี๋ยวเปิด OBB ก่อน เฮ้ยได้ธนูมา ธนูอะไรวะนั้นมา60ไปครับ ได้ OBB มาอีกแล้ว OBB อีกแล้วโอเค รวดเดียวโอ้โห ทำไมมันออกบ่อยอย่างเลย OBB เนี่ย เปิดกล่องใหญ่มาเป็นกล่องเล็กเฉยฮะ เจ๊งแน่นอน ต่อไปขอรวดเดียว10กล่องเลยนะครับแบบรวดเร็ว ได้อะไรมั่ง เฮ้ยประดับครับมีประดับมาครับ แล้วก็มีธนูมาอีกอันนึงนะครับน้ำหนัก100ไม่รู้ว่าเป็นธนูอะไรแล้วก็มีหมวกแฮทด้วย อมบะ ได้ลุ้นครับรอบนี้ ขอรวดเดียว5กล่องครับแบบรวดเร็ว โอ้โห red potion เฮ้ย อะไรแวะ น้ำหนัก10 hairband ด้วยอะโอ้โห ได้ลุ้นได้ลุ้นรอบนี้ เอาไงดี เราจะไปแบบรวดเร็วหรือค่อยๆไปทีละอันค่อยๆไปแล้วกันรอบนี้ มาครับ1 2หน้ากากเฮ้ย แว่นอะไร แว่น ได้แว่นมาด้วยแต่หน้ากากนี้น่าจะใช่แหละ คงจะเป็นหน้ากากยิ้มใช่ไหม ไอเทมปริศนาแว่นได้แว่นมาครับ ให้คุณผู้ชมเดานะฮะว่าจะเป็นแว่นอะไรนะฮะ โอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมีอะไรพิมพ์มาคุยกันได้นะฮะ เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ10อันนี้ผมว่าจะเปิดแบบ รวดเร็วแล้วกันนะเพราะว่าเปิดช้าๆเนี่ยรู้สึกว่าของมันไม่ค่อยดีไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแบบรวดเร็วครับพร้อม เฮ้ยหนักเกินโอ้โห หนักเกินครับ เดี๋ยวแจกคุณผู้ชมที่มาดูด้วยแล้วกัน แจก ไปครับแจกไป ช่วยๆกันเก็บ นี่ฮะ ช่วยๆกัน <laughs> โอเค ไปครับอีก2กล่อง โอ้โหเรียบร้อยครับได้ทองมา ได้ทองมา ได้ทองมาเอาเดี๋ยวเอาไปไว้ทำคลิปทองใช่ไหมโอเค แล้วก็ได้ OBB มาเดี๋ยวเราจะมาส่องกันนะครับว่า เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ Eagle Eye แว่นหมูแน่นอนขอบคุณครับ <laughs> แว่นรูคงไม่มีมั้ง ไม่รู้แหละแล้วเดี๋ยวเราจะส่องอะไรก่อนดี นี่ส่องหมวกไข่กับขับก่อนนะกับเมสก่อนเลย หมวกไข่หมวกไข่ ป้าบนั่นไงหมวกไข่จริงด้วยใส่เลยใส่ได้ไหม โอเค แล้วก็ เมตรมา โอ้โห ส่องไป หน้ากากยิ้มก็คงเป็นหน้ากากยิ้มใช่ไหม โอเคหน้ากากกอบบินนะ แล้วก็ hat ป้าบ ลุ้นเฮ้ย เป็นหมวกอะไรนะจากบอสอะไรสักอย่างล็อกเกอร์เปล่า ใช่ไหมหมวกอันนี้ แล้วก็ ต่อไป น้ำหนักเกินอีกแล้วอะ โยน มีอะไรโยนให้หมด ไม้ผีแพงเก็บไว้ โอเคเดี๋ยวล็อกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวโยนผิด ไปครับ สองต่อนะฮะ เป็น เอาอะไรดีแว่นรูเลยแล้วกันแว่นรู โอ้โห เฮ้ยแว่นนี่เท่นะ ยังไง <laughs> ใช้ได้นะเนี่ยโอ้โห แหม อย่างเท่ เดี๋ยวนะครับค้างเหรอค้างนี่คืออะไรภาพค้างหรือว่าค้างอะไร โอเคภาพยังโอเคอยู่นะตกใจหมดนึกว่าภาพค้างนะฮะ ไปครับ เหลืออะไรเหลืออะไร hairband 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 เฮ้ยเฮ้ยมันนี่แหมน่ารักนะหมวกนี้ แล้วก็ นี่ครับ accessory เป็นหูเอวโอ้โห ได้หูเอวมาเว้ยเท่เว้ย ต่อไปเป็น ธนูแล้วกันธนูเอาธนูแรกก่อนโบ เป็นคอม3รูนะครับโยนเลย ต่อไปเป็นธนูอีกอันหนึ่ง อาบาก็พอมีราคาอยู่นิดนึง <laughs> ต่อไปเป็นประดับนะฮะเหลือน่าจะเป็นลิงไหมต้องมีลิงไหม กับสร้อยวิทหรือเปล่า <laughs> รอดู โอ้โหเรียบร้อยครับคอหมาครับบวกเอจิ1นะฮะ แล้วก็ประดับอีกอันหนึ่ง ลุ้น โอ้โหลิงตันแต่ไม่เป็นไรเอาไปเจาะรูได้ใช่ไหม เรียบร้อยครับนี่ก็เป็นของทั้งหมดที่ได้นะฮะ ใส่แว่นนี้ดีกว่าเท่ดี แหมเท่ดีเท่ดี <laughs> ต่อไปเป็น OCA นะฮะ ไปครับ เราจะรวดเดียวทดลองนะฮะรวดเดียว5อันแล้วก็ชา5อันนะครับ ไปครับเริ่มครับ เฮ้ยมีการ์ดอะไรบ้าง ปั๊บ Nightmare Terror นะฮะ ทำให้ติด curse นะครับชิโนบิ ในการชิโนบิมานะฮะ แมงเขียว Hornet แล้วก็ออกนะครับต่อไปอีก5ใบเราจะไปแบบช้าๆนะครับ ไปครับ สปอร์ คอนดอร์ วอมเทล ดิลเลอร์อะไรวะดิลเลอร์ โอ้โห คัดหนูม่วงนะครับดิลเลอร์คือ อ๋อกิ้งก่ากิ้งก่า ทุกครั้งที่กำจัด monster ประเภท dragon นะฮะ ด้วยการโจมตีแบบ physical melee นะแบบในลักโบอะไรประมาณนี้หรือว่าตีแบบระยะสั้นนั่นเองนะครับจะได้ SP 5% การคอนดอร์สปอร์โอเคไปครับ ต่ออีก5อันแบบช้าๆนะครับ ไปครับ ไปเลดสเกลแอน ที่บักกะลัดเอ้ยกะลัดมาแล้วพิกกี้โอ้ใช้ได้อยู่นะรอบนี้ การกะลัดน่าจะแพงอยู่นะครับ โอเคโอเคประมาณนี้ประมาณนี้ ต่อไปครับต่อไปแบบฮะรวดเดียวเลยเหรอ ของราคามันแพงอยู่นะเดี๋ยวค่อยๆเปิดแล้วกันนะฮะ จะได้ลุ้นๆนิดนึงนะครับต่อไปอีก5ใบครับ รอบนี้5ใบแบบรวดเร็วแล้วกันไปครับ พี่ดูละฮาน การดูละฮานนะฮะ นอนเขียวโอ้โหนอนเขียวแพงอยู่นี่ว่านอนเขียวตอนนี้ คุ้มค่าไอ OCA เลยนะ <laughs> ถ้าได้นอนเขียวมาตอนเนี้ย โอ้โหโกเลมก็ใช้ได้นะราคาตอนนี้ โอเคโอเค ไปครับ ไปครับ ขอรัวๆ20เลยเหรอ ได้นะได้ รัวๆใช่ไหมคนชอบแบบรัวๆใช่ไหม ได้เลยได้เลยเดี๋ยวขอเตรียมนิ้วแป๊บนึง รอบนี้เดี๋ยวรัวจริง รัวจริงไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะ ไปครับ ไปครับ1 2 3โอ้โห มีการ์ดอะไรที่น่าสนใจโอ้โหมีซ้ำกันด้วย มีซ้ำกันเยอะเลย สปอร์3ใบ คอนดอร์2ใบ โคโค่2ใบโอ้โห ทิปบักเอกนะฮะ อันนี้การทั้งข่าวก็ได้มาซ้ำกันนะฮะคิมมี่ได้คิมมี่ teleport มานะครับ โอเคนะฮะบวก AGI 2การต่อไปพิกกี้ครับได้พิกกี้มา2ใบ ในการยักษ์มา ลาฟาเซียนะฮะ วิลโลนะฮะ มัมมี่นะครับ โอเค สรุปคร่าวๆนะครับ เจ๊งครับ เจ๊งแน่นอน <laughs> โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ถ้าใครที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ครับ stream หน้าครับ ส่วน stream หน้าจะเป็นอะไรก็ รอติดตามชมนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ